แล้วก็คือมาเจออะไร
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาเจออีหยังก่อนไปจอบมึงก่อนเลย โอ้ละ คนนี้คือ
เย้
ชิวชิวชิวอีกแล้ว ชิวตลอดเว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนแรกเหรอ แต่สีมาหมานอีหยังคนแรกอยู่นี่อู้ คุณลาบูบูสิไปใส่จะกลับบ้านเหรอ เลิกงานอีกคนเหรอเลิกงานอีกคน กลับบ้านปิดเน็ตอ่ะทำไม กับลืมปิด ถ้าหูว่าคนแบกจะเก่งเราต้องเปลี่ยนเอาเป็ดมาเล่นเนาะ เลิกงานขับรถกลับบ้านที่กินข้าวอาบน้ำโอเคพี่มน อ่าขับรถดีๆเด้อบาย ยังไม่ได้กินฮะ ข้าวเที่ยงโอเคข้าวเย็นครั้งเดียวจบเลย มาดูว่า งัว มาดูว่างัวน้อยโอ้ยไม่งัวจะเก็บผู้ใดเอาเขาเจ้าจะเลือกเก็บผู้ใด อ่าเด้อมาเบิ่ง เขาเจ้าจะแบบ ไปส่องมาแล้วแหละ เนาะว่าจะเก็บใคร ซึ่งคนนั้นก็คือ ก็คือ ก็คือ พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยคือ ผู้ที่ถูกเลือก นะ เห็นไหม เขาหูว่าผู้ใดเก่งเขาต้องไปเก็บคนนั้นก่อนแท้แน่นอน อันนี้ก็คือเก็บ ชิลมาก เอามือดีดซื่อๆกับไปแล้ววะจ๊ะ แรงมาก นะ แห้งอีกแล้ว รีบเกิน เมื่อกี้ไปส่องแล้วได้อันบ่ได้เบิ่งว่ามีปีกผีเสื้อบ่ เอ่อของสีแดง อันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่สูสีไหม มีบอร์ด มีผีเสื้อ แต่โอ้ แรงมาก กู้แบบแพง โอ้โห เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมมาก